สวัสดีครับ ผมนายพณิชพงษ์สกุลกำจรกิจนะครับนิสิตคณะศิลปศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหาร การศึกษา นะครับ รหัสนิสิต 66109630041 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์ครับ มีผู้ที่ทำชิ้นงาน ร่วมกันอีกหนึ่งท่านเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนางสาวฌุมพรี โพธิ์เจริญรักษ์นะคะ รหัสนิสิต 66109630055 นะคะ ก็มาจาก คณะ ศิลปศาสตร์นะคะ สาขาวิชาการบริหารการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอ เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์นะคะก็ ไปรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยค่ะ ไปเลย เรามาเริ่มดูจากเรื่องของความหมายก่อนนะคะ ความหมายในทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์เนี่ยค่ะ ก็ดิฉันเนาะกับคู่ของดิฉันเนี่ยก็ได้ไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้าเกี่ยวกับความหมาย ซึ่งมีหลายคนที่นิยามเรื่องของความหมายไว้ ดิฉันจะขอยกมา2คน นั่นก็คือคนแรกเนี่ยก็คือท่านดักเกอร์นะคะ ดักเกอร์เนี่ยก็คือให้ความหมายเกี่ยวกับทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์อะค่ะ ก็คือเป็นหลักการบริหารเนี่ยค่ะ ก็คือจัดให้บุคคลได้ทำงานอย่างมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็ร่วมกันเนาะ ทีนี้ต่อมาอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นโอดิออนเนี่ยค่ะ ก็คือให้ความหมายนะคะเป็นกระบวนการซึ่งผู้บริหารในระดับต่างๆค่ะ ก็คือร่วมกันในการกำหนดวัตถุประสงค์ โดยกำหนดขอบเขตการรับผิดชอบที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของงานที่ได้คาดหวังไว้ อันนี้ก็คือเป็นนิยามของที่ดิฉันเนี่ยได้หยิบยกมา2คน ทีนี้เราไปดูเรื่องของหลักการเบื้องต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย เราไปดูเรื่องของความหมายไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของหลักการเบื้องต้น หลักการเบื้องต้นของทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเริ่มเลยก็คือข้อที่1 ข้อที่1ในที่นี้ก็คือวัตถุประสงค์ ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเป็นการที่ว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารในแต่ละองค์กรนะคะ ว่าจะมีวัตถุประสงค์แบบรวมขององค์กรอย่างไร แล้วก็หน่วยงานที่เหนือขึ้นไปอะค่ะในระดับเดียวกันเนี่ย หรือที่ตนเองเนี่ยรับผิดชอบเนี่ยค่ะจะต้องในที่นี้จะต้องรู้แล้วก็รู้จักในการที่จะต้องวางแผน โดยการกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยค่ะก็จะต้องกำหนดให้แน่ชัดว่าหน่วยงานของตนเองเนี่ยจะต้องทำอะไรหรือต้องทำแบบไหนเพื่อที่จะมุ่งไปถึงความสำเร็จของวัตถุประสงค์ ค่ะทีเนี้ยก็ผู้บริหารสูงสุดเนี่ยก็จะอย่างที่บอกว่าก็ต้องให้ความสำคัญนะคะกับหน่วยงานต่างๆอย่างเท่าเทียมกันเพราะในหน่วยงานต่างๆเนี่ยค่ะในองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีบทบาทและบทสำคัญที่จะไปถึงของเรื่องของความสำเร็จขององค์กรได้เหมือนกันทีนี้ต่อมานะคะการมีส่วนร่วมเนี่ยค่ะก็คือง่ายๆเลยคือเปิดโอกาสเนี่ยค่ะให้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกองค์กรหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะคะมีส่วนร่วมในกระบวนการในการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะก็คือเป็นการที่เหมือนให้เกียรติผู้ร่วมงานในการช่วยออกแบบวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ พอเมื่อได้ให้ความสำคัญมันก็จะเกิดแรงจูงใจนะคะแรงจูงใจในการทำงานอันนี้คือเรื่องของการมีส่วนร่วมทีนี้นะคะต่อมาก็คือการมีข้อมูลย้อนกลับคำว่าการมีข้อมูลย้อนกลับเนี่ยหมายถึงว่าเมื่อเราได้ให้ข้อมูลการบริหารงานตามวัตถุประสงค์ไปแล้วความสำคัญที่จะต้องกลับมาก็คือผลของการดำเนินงานนั่นก็คือเรื่องของข้อมูลย้อนกลับว่าผลการดำเนินงานเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้หรือไม่นะคะ4ในที่นี้เรื่องของการกำหนดเวลาการกำหนดเวลาให้ชัดเจนก็หมายถึงว่า เราเนี่ยในหลักการหรือวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้เนี่ยเรา มีเวลาเพียงใดในการทำให้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะคะว่าจะต้องมีการเตรียมการดำเนินการเท่าไหร่หรือการรายงานผลเท่าไหร่หรือระยะของสิ้นสุดงานเนี่ยเราจะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่นะคะก็คือเราก็ควรจะต้องมีการกำหนดเวลาที่แน่นอนแล้วก็ชัดเจนอันนี้เรื่องของหลักการเบื้องต้นนะคะต่อมาเราจะมาดูขั้นตอนการบริหารงานกันค่ะไปกันเลย ค่ะต่อมาเราดูหลักการเบื้องต้นไปแล้วหลักการเบื้องต้นเราศึกษาไปเรียบร้อยแล้วต่อมาเรามาดูเรื่องของขั้นตอนการบริหารงานกันค่ะขั้นตอนการบริหารงานในทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์นะคะก็คือเริ่มจากหนึ่งเลย การกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยจะเป็นการเป็นขั้นตอนแรกเลยที่ว่าเราจะเลือกว่าเราเนี่ยจะกำหนดขึ้นมาใหม่หรือจะพัฒนาจากของเดิมที่มีอยู่แล้วก็ได้โดยในที่นี้ค่ะก็คือผู้บังคับบัญชาหรือกลุ่มที่ เป็นผู้ปฏิบัติหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยค่ะร่วมกันกำหนดวัตถุประสงค์นะคะเพื่อดูว่ามีความเป็นไปได้ไหมโดยในตรงนี้ค่ะพอเรากำหนดมาเราก็จะต้องนำเสนอให้กับผู้บริหารในระดับที่สูงกว่าเรานะคะว่าดูว่า โอกาสที่จะทำสำเร็จเนี่ยมีมากแค่ไหนซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะต้องดำเนินการ ขั้นตอนตรงนี้จะต้องดำเนินการเตรียมการที่ดีเพราะว่าถ้าเตรียมการไม่ดีเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งเนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้บังคับบัญชาค่ะเป็นการให้โอกาสผู้ใต้บังคับบัญชานะคะเพื่อจะให้รู้สึกว่ามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าขององค์กรหรือเจ้าของกิจการร่วมกันอันนี้เรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะต่อมาข้อที่2ในที่นี้ก็คือการพัฒนาแผนดำเนินการ การพัฒนาแผนดำเนินการเนี่ยก็คือง่ายๆเลยว่าเป็นเครื่องมือที่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์เลยนะคะว่าเราจะต้องการให้สำเร็จเนี่ยเราก็ต้องมีการมีแผนพัฒนาว่าเราจะต้องดำเนินการแบบไหนเพื่อให้ไปถึงวัตถุประสงค์ตรงนั้นนะคะโดยจะมี2วิธี วิธีแรกเนี่ยในที่นี้ก็คือระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยค่ะก็เจรจาตกลงร่วมกันในการกำหนดแผนนะคะก็คือจะมีการประชุมมีการอภิปรายพูดคุยนะคะเรื่องของ วิธีการแล้วก็ทรัพยากรที่มีรวมถึงระยะเวลาด้วยในการดำเนินงานนะคะต่อมาข้อที่2ผู้ใต้บังคับบัญชาจะเป็นผู้เสนอแผนก็คือคิดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสนอแผนภายหลังนะคะพอเสนอภายหลังจากที่ได้เจรจาเรียบร้อยก็จะมีการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะวิธีการนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยได้แสดงความสามารถแล้วก็ความคิดริเริ่มนะคะ ทีเนี้ย ก็ตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นขั้นตอนของการพัฒนาแผนดำเนินการทีนี้ ในการพัฒนาแผนดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่เราจะต้อง พูดถึงตรงนี้ซึ่งหนึ่งเลยอย่างเช่นที่เราจะต้องพูดถึงหนึ่งก็คือเรื่องของกิจกรรมนะคะว่าจะมีการประกอบด้วยว่ากิจกรรมตรงนี้มีขั้นตอนดำเนินการอย่างไร จะต้องการใช้ทรัพยากรอะไรบ้างประมาณนี้ทีนี้2ในเรื่องของแผนตรงนี้จะต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรมว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ3สุดท้ายก็คือมีการระบุทรัพยากรที่ต้องใช้นะคะว่าจะให้ไปอย่างนี้เราจะต้องใช้ทรัพยากรอะไรช่วยให้กิจกรรมของเราไปถึงวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ค่ะ ทีนี้4ก็คือเรื่องของระยะเวลานะคะก็เราจะต้องมีการประมาณเวลาว่ากิจกรรมตรงนี้ มีการรายงานผลมีการตรวจสอบผลทบทวนเวลาหรือประมวลผลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะต่อมาขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือเป็นการตรวจสอบผลงานนะคะการตรวจสอบผลงานเนี่ยก็คือง่ายๆเลยว่าเป็นการที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยไม่ควรที่จะต้องเข้าไปเหมือนเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปควบคุมอย่างใกล้ชิดนะคะมันเป็นการไม่ให้อิสระแก่ผู้ปฏิบัตินะคะซึ่งตรงนี้ค่ะในการตรวจสอบผลการดำเนินงานเนี่ยเราสามารถทำได้นะคะโดย2วิธีนะคะวิธีแรกเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการตรวจสอบแบบลายลักษณ์อักษรแบบตรวจสอบแบบทางการอย่างเช่น การให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ปฏิบัติค่ะทำรายงานเอกสารรายงานผลนะคะว่าการดำเนินงานเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหมหรือมีวิธีการหรือติดขัดปัญหาอะไรอันนี้ก็คืออาจจะลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเป็นต้นทีนี้ถ้าอย่างไม่เป็นทางการก็อาจจะเป็นการพูดคุยการที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยค่ะก็เป็นการสอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาว่า ติดขัดตรงไหนมีอะไรให้ช่วยไหมก็เป็นการถามปากเปล่านะคะทีนี้เนี่ยค่ะก็วิธีการตรงนี้ค่ะก็ไม่ควรใช้บ่อยเกินไปวิธีการที่2ค่ะในการถามนะคะมันจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนถูกจับผิดตลอดเวลาอันนี้ก็ไม่ควรอาจจะไปถามเป็นครั้งเป็นคราวเพื่อแสดงถึงความใส่ใจนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้การตรวจสอบผลงานการดำเนินงานเนี่ยอาจจะทำได้2ระยะ ระยะแรกเลยก็คืออาจจะตรวจสอบในการดำเนินงานระหว่างการดำเนินงานนะคะว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหมอาจจะตรวจสอบทุก3เดือนทุก6เดือนอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้หลักที่2ในที่นี้ก็คืออาจจะตรวจสอบผลการดำเนินงานก็คือหลังจากสิ้นสุดการดำเนินงานไปแล้วนะคะก็อาจจะร่วมกันประเมินผลว่าตรงนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่มากน้อยเพียงใดค่ะอันนี้ก็หลักๆเลยทีนี้เรามาดูเรื่องของประโยชน์นะคะประโยชน์ไปดูกันเลยประโยชน์ข้อที่1เลยก็คือช่วยในการวางแผนและการควบคุมเนาะประโยชน์ที่2ช่วยส่งเสริมระบบในการควบคุมตนเองประโยชน์ที่3นะคะก็คือช่วยพัฒนาการจัดการบริหารงานแบบเน้นวัตถุประสงค์ตามวัตถุประสงค์ค่ะว่าส่งเสริมการมีส่วนร่วมเนาะ สุดท้ายก็คือข้อที่4ก็คือช่วยส่งเสริมสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะอันนี้คือประโยชน์ของการบริหารงานตามวัตถุประสงค์นะคะต่อมาเรามาดูสรุปกันนะคะไปเลย อะค่ะทีนี้เรามาดูสรุปกันดีกว่านะคะสรุปในที่นี้ก็คือในการนำแนวคิดทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์เนี่ยค่ะก็เป็นการประยุกต์ใช้ในการวางแผนการศึกษาในระดับของจุลภาคเนาะซึ่งเราก็สามารถทำได้หลายกรณีนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะแนวคิดก็คือในการกำหนดวัตถุประสงค์ของหน่วยงานเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงความสอดคล้องด้วยในความสอดคล้องเนี่ยถ้าเกิดในระดับที่หน่วยงานที่สูงขึ้นไปเนี่ยค่ะก็จะมีการบริหารการศึกษาแบบรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางซึ่งในส่วนกลางตัวนี้สิ่งที่เราคำนึงถึงเนี่ยเราก็จะต้องดูเรื่องของความสอดคล้องสภาพความต้องการความจำเป็นแล้วก็สภาพที่แท้จริงของท้องถิ่นหรือหน่วยงานนั้นๆด้วยอันนี้คือเรื่องของสรุปทีนี้เราไปดูข้อเสียของข้อดีและข้อเสียของทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์กันเลยค่ะไปกันเลย
จุดแข็งของ MBO 1. MBO ทำให้บุคคลต่างๆ รู้ว่าพวกเขาถูกคาดหวังให้ทำอะไรบ้าง 2. MBO ช่วยให้การวางแผนโดยผู้บริหารต้องกำหนดเป้าหมายและระยะเวลาของเป้าหมายดีขึ้น 3. MBO ช่วยปรับปรุงการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้บริหารและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาให้ดีขึ้น 4. MBO ทำให้บุคคลต่างๆ ตระหนักถึงเป้าหมายขององค์การมากขึ้น 5. MBO ทำให้กระบวนการประเมินผลการปฏิบัติงานมีความยุติธรรมมากขึ้น จุดอ่อนของ MBO ต้องมีการควบคุมถ้าหากต้องการให้โปรแกรมประสบความสำเร็จ 1. แบบของการบริหารและการสนับสนุน 2. การปรับตัวและการเปลี่ยนแปลง 3. ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 4. คำบรรยายลักษณะงาน 5. การกำหนดและการประสานเป้าหมาย ความสำเร็จของ MBO ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ 1. ผู้เป็นหัวหน้าและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาร่วมมือกันในการทบทวนและตั้งเป้าในทุก 6 เดือนหรือ 1 ปี 2. สองฝ่ายเจรจากันเพื่อหาความตกลงร่วมด้านเป้าหมายที่ท้าทายและมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ 3. ผู้ใต้บังคับบัญชาเลือกวิธีการในการบรรลุเป้าหมายด้วยตัวเอง 4. หัวหน้ามีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและแนะแนวทางในช่วงที่ตั้งเป้าหมาย 5. การทำงานของลูกน้องจะต้องมีการประเมินผลตามเป้าหมายนั้นเป็นระยะระยะ MBO อาจ มีการให้รางวัลและเงินเดือนพิเศษหรือโบนัสตามคุณภาพของงาน 6. มีการทบทวนและนำข้อมูลมาปรับปรุงการใช้ MBO ต่อไปในอนาคต การประเมินของการบริหารตามวัตถุประสงค์ 1. การกำหนดเป้าหมาย 2. สิ่งย้อนกลับของผลการปฏิบัติงาน 3. การมีส่วนร่วม การทำให้ MBO มีประสิทธิภาพมีดังนี้ 1. การกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน 2. การมีสิ่งย้อนกลับ 3. การสนับสนุนโปรแกรมต้องมีอยู่เรื่อยๆ 4. การสนับสนุนการมีส่วนร่วม 5. การให้ความรู้และการฝึกอบรมแก่ผู้บริหาร
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ การนำเสนอทฤษฎีการบริหารงานตามวัตถุประสงค์นะคะของรายวิชาการพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารทางการศึกษาในยุคดิจิทัลนะคะรหัสวิชา 931221 นะคะก็ยังไงก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ